และทีนี้มันเป็นปลายทางของเขาแล้วแต่เขาอยากต่อไปที่เวียงจันทน์ก็คือต้องได้ลุกให้ให้คนที่เขาจอง แล้วเขาคิดว่าฉันก็ต่อไปแล้วต่อแต่คุณต้องยืนไป อันนี้เป็นตัวไม่ได้นั่ง รอเสียง
เออมันคือสบายแล้ว
แล้วฟิวกัน
ไปทั่วไปทั่ว อ่า
ไปทั่ว ไปลงแล้วไปทั่ว
มีป่ะ
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปดูน้ำตกกวางสี
เอาแตะก็ได้ไป เอาเปลี่ยนเอาเอาเอาเร็ว
พี่แทงแข่งก่อน
มันเดินขึ้นไปบนนู่น
เอามาจะเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดอ่ะง่ายดี เร็ว
บรรยากาศนักท่องเที่ยว รถตู้มี เป็น น่าจะเป็นร้อยคัน
แม่ตัวเองเอาไว้ไหนล่ะ
เอาเป้มา
เข้าทางไหน ไปทางไหนไปทางนี้อ่ะ
อันนี้ก็ห้องนะ
อ้าวแล้วตั๋ว
อะไรห้องน้ำ
ในห้องน้ำแล้วตอนนี้ไปไหนกัน
อันนี้ไปไหน ไปทางน้ำแล้วว่ะหรือไปทางนี้ ไปทางนี้ละ
แล้วตั๋วอยู่ไหนอ่ะ อ๋อโอเค เลือกตั๋วตั๋วก่อนเนาะสองคน
โอ้ยนี่ไง
โอ้ทางย่างป่าเนาะ ตอนนี้ก่อนเข้าน้ำตกเราก็ต้องมาตั๋วตั๋วกันก่อน
ยื่นสองอันโลจ้าอันอันทั้งทีจ้าเป็นเป็นน้ำตก
สองคนสองคน
ไปไป
สองคนจ้า
สองคนครับ
ทางไหนที่มันเดินง่ายๆ
เดินข้างล่างก็ได้
ข้างล่างก็ได้จ้ะ
ไปเดินข้างล่างใช่ไหม
ทางไหนเดินง่ายครับเนี่ย
ไปทางไหนคะ
เพื่อนเพื่อนว่าเดินข้างล่างก็ได้
เดินเดินข้างล่างไง
ตรงนี้คือจุดดูหมีนะครับ
ดำๆมีหมีอยู่ดำๆขวา
โอ้จุดดูหมีนะ
โอ้ย
สองตัว
เอาเขาใส่อะไรไว้หรือเขาคาบอ๋อคาบมะพร้าว ดูดิ เฮ้ยไอหมีเราโตไปมันเป็นแบบนี้เปล่าวะ อ่ะดูตรงนั้นคาบมะพร้าว
ก่อนหน้า
นู่น
ไม่ปีน
โอ้ยมันรู้ว่าคนมามันปีนขึ้นมาเลย
อ่าอ่าอ่านี่นี่นี่
โอ้ยนี่ขึ้นมาโชว์ตัวนั่นน่ะ
จะมาโชว์ตัวหน่อย
มันรู้มันรู้
อ่า
เออ
ซิซิเวีย ซิเวียกับเบล
นี่นะมีหมี มีหมีมาต้อนรับเป็นแถวเลยนะ แล้ว ถึงแล้วน้ำตกกวางสี ถึงแล้วครับไม่เห็นไกลเลย แค่ตรงนี้เอง
เออ
แค่นี้ แค่ตรงนี้
ไปข้างบนอีกอ่ะ เดินเดินไต่ข้างบนไป
ขึ้นไปข้างบนได้อีก ตรงนี้ตรงปลายน้ำเนาะ
อ่าไฟ ไฟฟอร์
ไฟฟอร์ ดิดวาน
ฟิฟฟอร์เหรอ
ขึ้นไปเท่าไหร่อันนี้
อ่าอันนี้ one first first floor
อันนี้ก็คือชั้นล่าง จะมีชั้นข้างบนอีก เออสีน้ำตกน้ำสีสวยมาก อันนี้ เราก็มาเดินขึ้นไปอีก ชั้นบน โอ้นะ อันนี้ของใหม่ นั่งเฉยๆ เที่ยว โอ้มีปลาด้วยนะ โอ้มีปลาด้วย ดูดู
ปลาเยอะแยะเลย